มาดูกันที่อีกคดีหนึ่งของนายจตุพรพรหมพันธ์นะคะ ที่ทางด้านของคุณพ่อของคุณกรณ์ จาติกวณิชเป็นโจทยื่นฟ้องนายจตุพรพรหมพันธ์ในคดีหมิ่นประมาทนะคะ วันนี้ศาลอุทธรณ์ก็มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะคะ ยกฟ้องนายจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ โดยศาลอาญานั้นเบิกตัวนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพเข้าฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ในคดีที่นายไกรศรีจติกาวานิช บิดาของนายกรณ์ จาติกวณิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นโจทยื่นฟ้องนายจตุพรในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะคะ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นายจตุพรได้แถลงต่อสื่อมวลชนแขนงต่างๆ ถึงการแต่งตั้งให้นายกรณ์ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ให้เป็นประธานคณะทำงานตรวจสอบการขายหุ้นของบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ให้กับกลุ่มเทมาเซกของสิงคโปร์ โดยพาดพิงถึงนายไกรศรีว่าเคยโดนลงโทษให้ออกจากตำแหน่งอธิบดีกรมศุลกากร ในความผิดร่วมกับผู้อื่นนำรถยนต์โตโยต้าซอเรอร์เข้ามาในราชอาณาจักร โดยหลีกเลี่ยงภาษีนะคะ ซึ่งมีเจตนาใส่ความเพื่อทำลายชื่อเสียงของโจทก์ อย่างไรก็ตามค่ะศาลอุทธรณ์ได้ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือแล้วเห็นว่าคำอุทธรณ์ของโจทก์ฟังไม่ขึ้นนะคะ พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ก็คือพิพากษายกฟ้องนะคะ โดยในวันนี้นายจตุพรสวมชุดเครื่องแบบผู้ต้องขังของเรือนจำพร้อมโซ่ตรวนเดินทางมาศาลอาญา แล้วก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงมาให้กำลังใจเช่นเคยค่ะ
ค่ะ